แมวบ้านผมเป็นแมวที่มี character หมดเลยนะฮะ
อืม
ดมตีนเสร็จปุ๊บกูก็จูบปากมึงเรียบร้อยดมตีนช่างมาแล้วก็เลือกไม่ได้อะ
ตัวที่นิสัยและ character ไม่เหมือนกันสักนิดเดียว เขาเริ่มไม่ได้จริงๆมันยังไม่รู้ตัวว่ามันจะเป็นหมาหัวเน่า
เป็นดาวร้ายเป็นดาวร้ายเป็นดาวอิจฉาเฮ้ยเอ้าขู่กูทำไมกูไม่เกี่ยว
เออเอา
สวัสดีเพื่อนๆครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Mini Couple ครับวันนี้เป็นวันดีที่เราเนี่ยจะเปิดสมาชิกใหม่ในบ้านของเรานะครับผมคือพวกเราสองคนเนี่ยเลี้ยงแมวนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยเลี้ยงสามตัวแต่ว่ามีพี่โง่ที่เริ่มเริ่มเลี้ยงมาตัวแรกของผมอะเสียชีวิตลงเมื่อประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับโดยโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบตัน
Mini Couple อืม อืม อืม
แล้วเขาก็เสียชีวิตประมาณสักประมาณสี่ขวบนะครับ
พูดแล้วยังซึมอยู่เลย
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันเงาๆนะเพราะตอนเลี้ยงสามตัวแล้วมันรู้สึกว่าแบบมัน fulfill กว่าเขามีเพื่อนเยอะนะครับแมวที่บ้านก็คือเหลือน้องซาโตชิกับน้องน้อง
อืม
น้องที่ชื่อว่าน้อน
นอน แม่ที่บ้านชื่อนอน
น้อนกับซาโตชิก็เป็นตัวเมียคู่เลยทำหมันทั้งคู่เลยรู้สึกว่าน้องน่าจะเหงาแหละนะฮะก็เดี๋ยวจะหาสมาชิกมาเพิ่มซึ่งก็คุยกับฟาร์มแมวที่นี่เอาไว้แบบเกือบปีแล้วเนาะคลาดกันหลายทีแล้วจองน้องไปหลายตัวนะครับจนมาได้น้องสองตัวนี้ที่เรากำลังจะเลือกว่าจะเอาตัวไหนนะครับเอาเปิดรูปสิ
ตัวนี้
นี่คือตัวแรกที่เขาส่งมาให้เลือก
ใช่
คือตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกที่เราเลือกกันเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าขอเลี้ยงให้มันถูกใจถูกนิสัยเราเราเราชอบแมวอ่อนๆไงเขาก็เลี้ยงจนประมาณสี่เดือนเนาะสี่เดือนสามสี่
ประมาณสามสี่เดือน
เดือนแล้วก็เดี๋ยวเขาเนี่ยจะส่งต่อให้เรานะครับก็อีกตัวหนึ่ง
แต่เขาก็นำเสนอมาไอ้ตัวนี้
เขาบอกว่าตัวนี้นี่คือหน้ามันแบบ
หน้าฟัดนะ
อันนี้ที่เลยมาไม่ใช่คางนะมันคือเหนียงนะ
เออ ไม่ใช่ขนนะเหนียง
มันคือเหนียงแต่ก็อยากไปเจอตัวจริงไง
<laughs> ต้องลองไปเจอตัวจริง
อืมประเด็นคือเมื่อเช้าเนี่ยแมวที่บ้านอ้อนเป็นพิเศษเลยงงมาก
เออ
เหมือนรู้ตัวว่ากำลังจะเป็นหมาหัวเน่า
เออ เฮ้ยนี่แปลกมาก ไอ้น้อนกับไอชี่นี่คือมาอ้อนตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ เดินมาแบบทำตัวน่ารักเป็นพิเศษเลยอ่ะ หรือว่ามันมีเซนส์เล็กๆว่าเออวันนี้ทาสจะเอาเจ้านายมาตัวใหม่ เดี๋ยวกูจะไม่ใช่เจ้านายที่ทาสรักที่สุด
ซึ่งตอนแรกจะตั้งชื่อเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าเหมาะกับชื่อที่เราจะตั้งหรือเปล่า ไปดูกัน ไปครับ
พี่เบฟ พี่เบฟจะให้น้องแมวชื่ออะไร
ตอนแรกอ่ะผมอ่ะตั้งใจนะก่อนก่อนจะซื้อเลยอยากได้แมวตัวใหม่ชื่อว่าตะลือ
จริง อยากให้น้องชื่อตะลือ เวลาเรียกกันตะลือ ตะลือมานี่ลูกเลยน่ารักจะตาย
บ้านเราเป็นสาย create ชื่อนะพี่โง่เนี่ยตอมใจตายไปแล้ว
เออ
ชื่อหน้าโง่กูไม่ชอบชื่อนี้กูตายดีกว่า
ไม่ใช่
<laughs> แมวบ้านผมเป็นแมวที่มี character หมดเลยนะฮะ
อืม
จิชี่นี่จะเป็นแบบแมวขี้กลัวแต่ว่าเวลาเขา comfort กับใครปุ๊บเขาจะขี้อ้อนมากสำหรับน้อนนี่ก็คือ
ไอ้นั้น
เป็นแมว friendly นะครับ
ใช่เป็น
ช่างปูนช่างอะไรช่างอีเกียมาที่บ้านอะทักทายนะครับ
เดินไปทักเดินไปดมตีน
เดี๋ยวจะยกมาเอาน้ำไปให้ช่างเลยก็ว่าได้นะ
<laughs> ไม่ได้อย่างนั้น
ไปดมตีนเขาอีกดมตีนเสร็จปุ๊บกูก็จูบปากมึงเรียบร้อยดมตีนช่างผมนี่เอง
เออ แล้วตัวใหม่อะชื่ออะไรดีใจอยากให้ชื่อตะลือแต่พี่จูบอกว่าเฮ้ยมันดูดีเกินกว่าจะชื่อตะลือหรือเปล่า
เราบอกเจ้าของฟาร์มมาก่อนว่าน้องจะชื่อตาลือเขาทำใจได้หรือเปล่า แต่ผมไม่ได้มีไม่ได้มีชื่อสำรองเลยนะว่าว่าอยากให้ชื่ออะไรอะไรเงี้ยแบบ
เออเดี๋ยวเราคิดกันนะ ชื่ออะไรดีอะ
ไม่ไม่รู้เพื่อนๆเวลาตั้งชื่อแมวเอามาจากความชอบอะไรหรือว่าตั้งชื่อสัตว์เลี้ยงอ่ะเอามาจากความชอบอะไรอะไรเงี้ย
ไปเดี๋ยวเราเราเข้าไปถึงเลยดีกว่า
ครับ
มาแล้วค่ะ สองตัว ดูหน้าคู่กันก่อน นี่โอ้ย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  อันนี้อันนี้กี่ขวบนะคะ
เออคนซ้ายนะคะคนซ้ายห้าเดือนค่ะคนซ้ายค่ะใช่
ตัวนี้ ตัวนี้ห้าเดือนตัวนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะคนนี้สี่เดือนค่ะเออกำลังจะสี่เดือนค่ะ
การละสี่เดือนแล้วนิ่งเชียจับนั่งตักก็คือนั่งเลยอันนี้อันนี้ อันนี้นั่งเลยอ่ะ เขาเลือกไม่ได้จริงๆเลย เอาแมวที่บ้านเราไปปล่อยวัด
เฮ้ย <laughs> โคตรชั่ว
เอาไอชี่ไอชี่กับไอ้นอนไปปล่อยวัดแล้วเราเอาแมวตัวใหม่ไป
แต่ถ้าเอาสวยก็ตัวนี้นะแต่แต่ว่าถ้าแบบถ้าเธออยากลองเปลี่ยนบ้างแบบว่าที่บ้านไม่เคยมีอ่ะ
ก็จะเป็นคนใช่ค่ะ
ก็ต้องเป็นตัวนี้ อุ้ยอุ้ยไม่เอาไม่ต้องกลัวลูกโอ้กลัวกลัวโอ้โอ้โอ้ นี่สรุปได้แล้วเป็นน้องตัวนี้นะ
อันนี้ค่ะ
เล็กวิ่งไหมคะวิ่งนะ
ครับ
ง่าย
ตบหน้าไปทีนึง
ปัด อย่ายุ่งนะอย่ายุ่งนะ
อ่ะ ชอบไหมอ่ะ โอ้ดินดินดิน
หันหน้าทางกล้องได้เลยค่ะ หันหน้า อืม ล็อกล็อกตรงช่วงนี้ได้เลยชูหน้าได้เลย
นี่ค่ะ
มองกล้องมองกล้อง อุ้ยมองกล้องด้วย
มีแรงเชียร์เยอะมีคนเชียร์เยอะตัดแล้วตัดแล้วค่ะ
ตัดเล็บยังมา เดี๋ยวพร้อมแล้วบอกมาก็ได้ค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างหน้าได้เลย
ได้ครับไปไปเลยดีกว่า
เป็นไงบ้างคะ
ก็ เป็นอะไรที่ต้องมานั่งคิดกันหนักเพราะว่า มันเป็นแมวที่เป็นหน้าตาเนี่ยเป็นสองสอง character นิสัยก็สอง character ซึ่งเราอะทางบ้านเราจะเป็นคนชอบแมวที่แบบนิ่งๆ
อืม
แต่ถามว่าชอบแมวตาสวยไหมใช่
ใช
แต่คือข้อดีของตัวหนึ่งคือเป็นแมวนิ่ง
่
แต่หน้าตาอาจจะแบบไม่ได้ถูกจริตเราจนถึงขั้นแบบโอ๊ยจะเอาตัวเนี้ย
ใช่
เพราะว่าอีกตัวนึงซนแต่ว่าหน้าตาถูกจริตเรามันก็เลยกลายเป็นว่ารักพี่เสียดายน้องอ่ะ
ใช่ ความเลือกยากของมันคือ มันไม่ใช่ตัวที่คล้ายกันและตัวไหนดีกว่า
อืม
แต่มันคือตัวที่นิสัยและ character ไม่เหมือนกันสักนิดเดียว มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทั้งคู่อ่ะดีมากในแบบของตัวเองอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่
สรุปคือเราทำไงคะ
ก็เอามาทั้งสองตัว
เอามาสองตัวเลย
แต่แต่ไม่ใช่ที่เอามาสองตัวเพราะอะไรมาคือคุณไม้ที่เป็นเจ้าของฟาร์มเขาก็แฟร์กับเราไงเขาบอกว่าลูกค้าเป็นแบบนี้บ่อยที่แบบว่ามาแล้วก็เลือกไม่ได้อะแล้วก็แบบเกิดปัญหาที่ว่าไม่รู้จะเอาตัวไหนเขาก็เอากลับไปแล้วทีนี้เขาบอกว่าให้เราเอากลับไปลองอยู่กับน้องสักวันสองวันสามวันแล้วก็ลองดูว่ามันถูกจริตเราไหมน้องแบบเข้ากับแมวที่บ้านเราได้ไหมอะไรเงี้ยถ้าตัวไหนไม่
อืม อืม
work ก็แค่กลับมาส่งคุณไมค์คุณไมค์ก็ดูแลต่อเพราะว่าเขาก็มีเป็นฟาร์มอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ แต่ตอนนี้คุณแมวจะเอาไปตรวจสุขภาพอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็จะไปส่งเราที่บ้าน
ใช่ครับ วินาทีสำคัญวินาที meeting เฮ้ยมันยังไม่รู้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้มันยังไม่รู้ตัว
แมวบ้านเรายังไม่รู้
มันยังไม่รู้ตัวว่ามันจะเป็นหมาหัวเน่า พี่ชีแอบดูอยู่
ไหน
พี่ชีแอบดูอยู่ตาพี่เพชร
นี่นางจะเปิดออกมานางนางดูโอเคนะ
พี่เพชรพี่เพชรมาส่องพี่เพชรมาส่อง
ไหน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 ชีแอบดู meeting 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 กับแกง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 อยู่นี่เราแกะแกงแกงออกมาเลยไหม
ได้ปะ
ได้สิแกงแกงมันไม่กลัวหรอกคนที่กลัวมันจะเป็นอะไรกันนะก็คือ
ถูกกัน
คุณอ่ะคุณหนูนานั่นแหละอุ๊ยอุ๊ยเจอเพื่อนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย meeting
เอา
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
นั้น
เธอเห็นไหมมันโดนโดนแล้วเห็นไหม
โอ้
นู่นดีกว่าหมาหัวเน่าแล้วสองตัวนู้น
อยู่ด้วยกันเหรอ
เนี่ยเนี่ยผมซูมไปให้ดูนะครับเนี่ยโอ้โหนี่นี่เป็นดาวร้ายเป็นดาวร้ายเป็นดาวอิจฉา
มีคนมาแอบดูนี่นี่เพเพเพมันดมกันไอ้น้องสงสัยมากเลย ขู่ด้วย เออ ไอตัวซ่าขู่กลับเว้ย ขู่กลับเฉยเลย
อืมเออไม่ต้องกลัวหรอกให้มันขู่มันไปมันไม่ได้คอขาดบาดตาย
อุ๊ย
เออ
อีอ้วนงง อีอ้วนงง พี่กูเป็นไรอ่ะ อีอ้วนนั่งนิ่งงงพี่กูเป็นไรเออ
อยู่ที่เดิมอ่ะนะ ไม่ทำอะไรนะ
นั่งแบบนั่งอยู่เฉยๆขู่อยู่ตัวเดียวคือไอตัวนั่งเฮ้ยยายา
เฮ้ย อุ้ยน้องตีกันเมื่อกี้เหตุการณ์คือรีบวางไปตัวสั่นเลยไหมไอ้ตุน
ไอตัวตุ่นไอตัวตุ่นสั่นแล้ว
โธ่ยดูดูทรง
ไม่ คือไอตัวน้องอ่ะ นั่งอยู่นิ่งๆ เฉยๆ พออีอีน้อนเดินมาใกล้มันก็แค่แบบเนี้ย จมูกฟุดฟิตฟุดฟิตฟุดฟิตอย่างเดียวเลย
ก็แค่โดมก็เขาเด็กไงเขาไม่รู
แค่ดมดมแล้วเขาแล้วเขานั่งอยู่ที่เดิมไม่ขยับไปไหน
้ เออ
แต่ไอตัวซ่าเนี่ยบอกเลยนะไอหน้าสวยเนี่ยไอตัวซ่าเหมือนขู่อีนอนเว้ย
เออ
ขู่เสร็จแล้วก็ไปตีตีตัวเล็ก
ตี <laughs> หวดยับเลยเมื่อกี้ผมเห็นตบตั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 บ่เลย
ใช เนาะ
ก็
เนาะ
เดี๋ยวนะฮะผมว่าตรงนี้มันถ่ายไปก็ไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวรอรอสักพักให้เขาลองปรับตัวได้แล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่า วิธีการปรับตัวของเขาอะเวลาอยู่ด้วยกันแล้วมันอาจจะแบบลิงก์กันเลยหรืออาจจะตีกันถ้าตีเดี๋ยวมีเหตุการณ์ผมอัดคลิปให้ดูแล้ว <laughs> โอเคตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาทำความคุ้นเคยนะครับคุ้นชินกับที่บ้านก่อนนะครับ มันยังไงมันจะขึ้นทุกอย่างไม่ได้นะเธอ
โอ้โห
จะขึ้นทุกอย่างไม่ได้นะนี่เล่นกับต้นไม้ปลอมเอาแล้วเห็นแล้วทีนี้เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันนี่เห็นไหม
เออแล้ว เล่นด้วยกันแบบนี้
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเฮ้ยงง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  เฮ้ยอยู่ตั้งนานไม่เคยรู้ว่าตรงนี้เล่นได้ไม่เคยรู้ว่าหญ้าไอ้ต้นไม้ปลอมนี่เป็นที่เล่นงงอยู่ตั้งนานไม่รู้เลยว่าเขาเล่นตรงนี้แล้วสนุก
ดูดูหน้าน้อนหน้าน้อนงงแบบงงจัด
เอ้ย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 ยังไง ไม่จบไม่จบไปสุดเลยลูกไปไปให้สุดขายตรงนี้นัดนักสำรวจนะครับมาตามมาที่ตัวนี้
ยังอยู่ที่เดิม
ท่องโลกนะครับผมยังท่องโลกเหมือนกันแต่ท่องโลกในความฝัน
ยังอยู่ที่เดิม
ฉันขอท่องโลกในความฝัน
อยู่ที่เดิม อยู่ตลอดไป
สำรวจบ้านหน่อยไหมลูกเราเป็นแมวนะเราเราเราไม่ เราเป็นแมวนะลูกสำรวจอะไรหน่อยไหม
ไปไหม
หืมไม่ไปอะดิเฟอร์บี้ เฟอร์บี้น้อยโอ้โหเมื่อกี้โดนทุบไงปวดหลังปวดหลังปวดหลัง
ตกใจ ปวดหลังโดนทุบ
โดนทุบเนี่ยโดนทุบขอความเห็นใจโดนทุบโดนทุบมาคุณแม่ไม่เห็นเราโดนทุบอ่ะหนูอยู่อยู่เฉยๆอ่ะเมื่อกี้มันก็มากับหนูพร้อมกันอ่ะอยู่ๆมันทุบหนูเฉยเลยอ่ะไปแล้วไปแล้ว
เห็นค่ะลูก ไปแล้วเข้าครัวไปแล้วนู่น
อ๋อเดี๋ยวไปตบกันในครัว
อุ้ยอุ้ยไปดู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 ตัวที่บ้านเรา
มามามา มาม่ามาม่าสั่งมาม่าสั่งเอ้ยเอ้าขู่กูทำไมกูไม่เกี่ยวไอชี้งอนเรามากเลยเห็นไหมพี่ชี่นี่เป็นแม่ใหญ่ของบ้านนะตอนนี้ถือว่าอายุเยอะที่สุดละ
เออเอา ใช่ อืม
เอาแล้วไปขู่เขาซะแล้วอ่ะเอาไปลูกไม่ต้องสนใจลูกไปเล่นตรงนี้นี่นี่นี่ที่เดิมที่เดิมที่เดิมมาแล้วนี่เห็นไหมอันนี้มันมีจุดบั๊กให้เล่นเกมเห็นไหมนี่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 แมวบ้านผมอยู่ตรงนานไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นจุดเล่นเกมได้เห็นไหมเห็นไหม
เอออันนี้ก็ไม่สน ไม่สนใจ แล้วแล้ว
อยู่ตรงนานไม่รู้ว่าตรงนี้เล่นเกมได้อีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะทำความเคยชินแมวเก่ากับแมวใหม่ก็คือ
เนี่ย
ของเล่นนี่ อุ้ยขาดเลย เราเล่นแรงอ่ะ
ยังรักหนูรักหนูที่สุดไงลูกหนู number one ไงหนูคือที่หนึ่ง
เกิดดราม่านะครับแต่ตัวนู้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเลย
ดราม่า ตัวนู้นไม่อะไรเลยตัวนี้ดราม่าไม่รักหนูที่หนึ่งไงที่หนึ่งคนเดิ มคนดีรักที่สุดโอ้
งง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 อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
โอ้คนงอนลูกเดี๋ยวปอบปอบเจ้าบ้านเขานิดนึงเขาเป็นพี่นะ
<laughs>
ไม่พอใจเหรอดูหน้าหน่อย
งอนอ่ะเธอต้องซื้อเธอเอาขนมมาเส้นแล้ว
ขนมไหม
เอาขนมมาเส้นแล้ว
กินบาสปะ
งอนเหรอจะป้อนคนอื่นแล้วก็งอนเหรอ
หันไปขู่น้องเดินตามมาจะขอกินด้วยหันไปขู่ไม่ให้กิน
โธ่
นี่นี่นี่ปกติไม่เคย
นี่เอามือปิด
ปกติไม่เคยเอามือปิดไม่เคยไม่เคยทำอย่างนี้นี่ไม่ต้องดูใครไม่ต้องดูใครของหนูคนเดียวลูกของหนูคนเดียวให้พิเศษสำหรับหนูคนเดียวของหนูคนเดียวของหนูคนเดียวมามา
เอามือปิด
อ่ะของหนูคนเดียว
เย้ในที่สุดน้องเล็กเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับคลี่คลายนะครับไม่กังวลแล้วนะครับมาเล่นนี่มีพี่ใหญ่ไป ไปดูแลน้องหน่อยแล้วลูกไป
บิกกี้
เออวีขี้เกียจเก่ง
บิกกี้บิกกี้
ไปไปเออไอ้บ้านเรานี่อยู่มาตั้งนานไม่เคยคิดว่าตรงนี้คือที่เล่น
เออ
ไอ้สองตัวนี้มาแป๊บเดียวคือได้ที่เล่นใหม่เลย เออเอออ่ะเล่นโชว์เด็กหน่อย เออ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 มันเล่นแบบนี้มันต้องเล่นแบบนี้รู้ไหม
เอ้ยเอ้ย
นี่
เออ
เออเอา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 
มันมันใจ
เอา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 
ตกใจตัวเอง
โอ้ย
ตกใจตัวเองตกใจตัวเองเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
คนสร้างเรื่องคือใครคุณไงคุณไม่ต้องมางงนี่งงเลยหางตั้งมันงงนะใครทำเมื่อกี้ใครทำ เมื่อกี้ใครทำ เมื่อกี้นึกว่าเรานะเราเป็นคนทำนะเราน่าจะเป็นคนทำแหละ นะ
อีอีพี่ยังงงอยู่เลยเอ้ยค่อยๆนะค่อยๆนางเรียนรู้
นางเรียนรู้แบบเอ๊ะเมื่อกี้ไปทำพี่ก็ตกใจขอโทษด้วยครับศิษย์พี่ผมเองอาเจียง
นางเรียนรู้
ผมอาเจียงเองครับศิษย์พี่ครับขอโทษที่ทำให้เฮียหัวตกใจด้วยนะครับ
เฮียหัว ไม่ใช่เฮียหัว
เฮียหัวกับอาเจียง
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ จริงๆแล้วก็อยากจะเก็บน้องอ้วนเอาไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าตามแผนเดิมเราคืออยากเลี้ยงแค่สามตัวนะครับ เคยเลี้ยงเกินสามตัวแล้วไม่ไหวครับ คือเราก็ไม่อยากจะทำอะไรที่มันเกินตัวจนเกินไปนะครับ แล้วก็คิดว่าอย่างน้อยคุณไมค์มีฟาร์มนะครับ แล้วก็มีคนที่จะเข้ามาดูฟาร์มทุกวันเนี่ย อย่างน้อยก็ต้องมีคนที่รักแล้วก็ชื่นชอบน้อง เอาน้องไปเลี้ยงนะครับสำหรับผมนี่ก็มีน้อนนะครับ มีสตูซี่ แล้วก็มีเจ้า Potter นั่นเองนะครับ เจ้าตัวใหม่นะฮะ ก็เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆครับ ชายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงอีกสองนะครับ รับรองว่าอยู่ในบ้านนี้งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะครับ มีโอกาสคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาน้อง Potter นะครับออกไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนต่างจังหวัดด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้ช่อง mini couple นะครับผมใกล้แสนแล้วนะครับ เดี๋ยวแตกแสนเมื่อไหร่เนี่ยจะมีของมาเซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ